สวัสดีค่ะพบกับเจลินสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจลินมารีวิวรถโฉมใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ซึ่งนั่นก็คือรถรุ่น BMW 530e Highline Season 5 นะคะ เราจะมาดูออปชั่นของรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะเจ๋งและดีแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ โซนด้านหน้าตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกระจังหน้าทรงไตคู่แบบ Adaptive Airstream นะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ ตามการขับเครื่องยนต์ของรถนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไฟของตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นไฟ BMW Adaptive LED นะคะ ซึ่งไฟตัวนี้นะคะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะคะ ตามการปรับพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ไฟสูงต่ำนะคะ ปรับเองได้อัตโนมัติค่ะล้อยางนะคะสามารถวิ่งได้นะคะ แม้ไม่มีลมยางนะคะ แล้วว่าล้อยางนะคะจะแบนหรือรั่วนะคะ ก็สามารถวิ่งได้ต่อนะคะ อีก 250 กิโลเมตรค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟแบบ LED นะคะ อยากจะบอกว่าไฟตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูความเจ๋งของด้านหลังรถกันเลยค่ะ โซนด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะคะ อยากจะบอกว่ารถคันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็มีท่อนะคะเป็นคู่นะคะมาเป็นคู่กันเลยนะคะ แต่ความเจ๋งของด้านหลังนะคะก็คือ การที่เราสามารถเอาเท้านะคะ ลอดไปที่ใต้นี้นะคะทุกคน แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ มีที่ชาร์จเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสเตอร์นะคะ หรือว่าที่หุ้มแผลนู่นนี่นั่นนะคะ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มากๆเลยนะคะ มีที่ใส่ให้ด้วยนะคะ และอย่างต่อไปนะคะก็คือการปิดฝาท้ายรถนะคะ ก็คือจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเด็กตัวเล็กนะคะ ที่ไม่สามารถเอื้อมถึงนะคะ ก็สามารถทำวิธีเดิมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูความว้าวและเจ๋งของด้านในตัวรถกันเลยค่ะ ด้านในตัวรถนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ และสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายตัดสายได้นะคะ แล้วก็ จุดเด่นและจุดว้าวของรถคันนี้นะคะ ก็คือการปรับสีภายในรถได้นะคะ เดี๋ยวเจลินจะมาสอนวิธีการปรับนะคะ อย่างแรกนะคะมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนมาเลยค่ะ จะเห็นตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย เลือกปุ่มแรกนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Light ค่ะ หรือว่าไฟนั่นเองนะคะ นี่นะคะแล้วก็เลือกปุ่มด้านบนเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะมีคำว่า color นะคะ ก็คือสีสามารถปรับสีตัวรถได้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็สามารถ ปรับความชัดของสีได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถตัวนี้นะคะ อยากเจอรถคันนี้ตัวจริงนะคะ สามารถมาที่สามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นได้นะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติม Facebook สามเหลี่ยมออโต้เว้นวรรคขอนแก่นนะคะ หรือว่าถ้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ทาง Line @slmkk นะคะสำหรับวันนี้เจลิงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจลิงขอฝากรถ BMW คันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ